อะไรบ้างของพื้นที่
อันนี้คุณครูเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยังไม่เห็น
รอก่อนรอก่อน ยังไม่เด้งขึ้น
สด
นั่น อะไร ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยว รอสักครู่ก่อนรอคนเข้ามาก่อน
นี่มาแล้วหนึ่งคน
ก็
เราเอง
พวกเราดูไง <laughs> พวกเราดูไง
แชร์ออกไปเลยก็ได้
ใช่ไหม
มีคนเข้ามายัง
หนึ่งไงคนเดิมเพิ่มเติมคืออะไร
มีคนแล้วเกียร์แชร์เข้าไปในกลุ่ม
ใช่
แชร์ต่อ
ไปที่กลุ่ม
ไปที่กลุ่ม
ไปจะเข้าไปดู
ยังไง
มีคนเข้ามาแล้ว
จะแชร์ไปเลย
มีคนมาแล้วค่ะ
ไหนมีใครบ้าง
ไม่รู้ดูไม่ได้
อะไรนะ
เมื่อกี้มันมี
กี่คนใครดู
มีคนละสามคนโอเคค่ะทุกคนเอาเลยจุดเริ่มเลย
ได้สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 2 ค่ะ จูนค่ะ
น้ำค่ะ
เดียค่ะ
ของเบ้งค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับเกมที่พวกเราเล่นกันค่ะ
เกมที่พวกเราเล่นนะคะ ก็คือแบบเป็นเกมที่พวกเราเล่นเราจะคุยว่าในโทรศัพท์พวกเรานั้นนะคะ มีเกมอะไรบ้างแล้วพวกเราเล่นนั้น มันเกมต่างๆที่พวกเราเล่นนั้นนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน อย่างเช่น วันนี้ในโทรศัพท์จูนมีเกมอะไรบ้าง
มีเยอะแยะเลย มี
เกมเยอะเกมเยอะแยะเลยไม่มีนะจูน
มี Werewolf เป็นเกมหมาป่า
แบบมันเป็นยังไงเหรอ
เป็นแบบ
ไม่เคยเล่นอะ
อันนี้จะเป็นเวอร์ชันในโทรศัพท์นะ จะไม่เหมือนบอร์ดเกม ก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด ครั้งหนึ่งเราจะเล่นประมาณ 16 คน
อืม
แล้วก็ 16 คนเนี่ยจะได้รับบทบาทที่แตกต่างกัน ก็จะแบ่งเป็นหลักๆก็คือ2ทีมก็คือจะมีทีมชาวบ้านแล้วก็ทีมหมาป่า แล้วก็ทีมชาวบ้านเนี่ยมีหน้าที่ก็คือต้องหาให้ได้ว่าใครคือหมาป่า ส่วนหมาป่าเนี่ยก็คือพยายามกำจัดชาวบ้าน แล้วก็ให้เหลือพรรคพวกตัวเองเนี่ยให้เยอะที่สุดแล้วก็จะเป็นฝ่ายชนะ
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้นะ แล้วน้ำมีเกมอะไรบ้างในโทรศัพท์
น้ำเหรอ น้ำก็จะมีหลักๆก็คือจะเล่นเป็นเกม Free Fire นะคะทุกคน เกม Free Fire จะเป็นเกมแนวแบบเอาชีวิตรอดนะคะ แบบ
Survival เนาะ
ช่วยหน่อยเล่นด้วยกันนะช่วยหน่อย
ฮะ ไม่ได้เล่นด้วย
ไอ้หรอ
อืมไม่ได้เล่น
มาเล่นด้วยกันก่อน
เล่นเล่นเล่นก็เล่นอยู่มันเป็นการเอาตัวรอดใน map พื้นที่ใหญ่ๆค่ะเป็นเกมยิงปืนเกม MOBA เล่นกันใน map มี50คนค่ะเล่นเป็นทีมก็ได้เล่นเป็นคู่เล่นโซโล่ก็ได้ในช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันมากๆในหมู่วัยรุ่นค่ะ คนแก่ก็เล่นเคยสุ่มไปเจอสูงสุดอายุ40-50ก็มี
โอ้โห
โอ้ไม่รู้แบบเขา
ต่างจากเราเนาะมีแต่เด็ก50 5แบบ4-5 ขวบเงี้ยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เกิน20 ขวบอะ
เดี๋ยว สี่ห้า คนสี่ห้าขวบมันเล่นได้เหรอ
มีเขาก็บอกว่าน้องอายุเท่าไหร่เขาบอกว่า5-6 ขวบเงี้ยเขาก็บอกเงี้ย
เฮ้ย Free Fire เราก็เล่นนะเราชอบเล่นโหมด44
อ๋อเป็นโหมดยังไงอ่ะ
สี่สี่
ฮะ
เป็นหมดยังไงหรอ
เป็นโหมดยังไง
อ๋อเป็นโหมดที่ว่าคนมีจะมีอยู่ประมาณ8คนแบ่งเป็น2ทีมทีมละ4คนให้มาสู้กัน เล่นอยู่สูงสุดประมาณ7ด่าน
มันเป็นยังไงบ้างชนะไหม
ก็จะตัดสินกันอยู่ที่สองก็ถ้าสมมติเล่นกันสองครั้งก็ยังไม่ตัดสินไม่ได้ก็ต้องเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็เล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็จนกว่าอีกทีมหนึ่งจะได้สี่ครั้งก็จะเป็นทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ
อ๋อ
แล้วไปเล่นเกมอะไรบ้างคะ
เล่น Free Fire มีเกมเดียวในโทรศัพท์
มีเกมเดียวมีแรงด้วยนี่ได้ข่าวว่าเกมนี้มีแรงด้วย
อ๋อ เล่นโหมดอะไรเป็น
แรงดีใช่ไหมแรงดี
เล่นโหมดอะไรเป็นหลักคะ
เออส่วนมากชอบเล่นโหมดทั่วไป
อ๋อใช้โหมดทั่วไป
หมดทั่วไป
โหมดทั่วไปนี่โซโล่หรือว่ายังไงคะ
คู่ค่ะ
คู่นี่ดูคน
เปียชอบชวนเราไปเล่นด้วยบ่อยๆเพราะว่าเราเก่งมาก
อุ้ย เราไม่อยากเล่นกับจังเลยอ่ะ
เก่งเก่งมากแบบให้เปียแบกแบก
ขอ UID ด้วยนะคะจะเอาไปเล่นด้วย
ไม่ได้หรอก คนเก่งเขาจะไม่ให้หรอกเดี๋ยวจะคัดดูแหละ
โอเคนะคะทุกคนเราก็ไปเกมต่อไปกันนะคะคงไม่มีเกมอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่เล่น
เราเป็นคนที่ เรียกว่าติดเกมเลยก็ได้เกมในมือถือเราเยอะมากเรามี Free Fire ROV Mini World Hero Pixel
โอ้ my god
โอ้โห
มีเยอะมาก
เมมเต็มไหมเนี่ย
ๆไม่ไม่ไม่คือเหมือนกับว่าเล่นมาตั้งแต่แรกๆแล้วยุคแรกๆที่เริ่มเล่นมีพวกฮอนช่วงนั้นฮอนฮิตมากใครๆก็เล่นฮอนกัน
ฮอนนี่เป็นลูกอม
ฮอนที่เอาไว้กินไหมลูกอมอ่ะเนาะ
ก็ทุกคนอยากกินก็ได้นะ
ได้หมดเลย
CPU มันใหญ่มากอยากกินมาราฮอนนะ
เออรีวิว Hero Pixel หน่อยค่ะช่วงนี้สนใจอยากเล่น
จริงเหรอ
แต่ว่าเมมมันเยอะก็เลยอยากฟังรีวิวก่อน
อ๋อ มันใช้พื้นที่ไม่เยอะมันเป็นเกมขนาดเล็ก ใช้พื้นที่ไม่เยอะเป็นเกมเล็กๆเล่นกันคนนึงก็ได้ที่เราเล่นอะเราเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนคนไม่ค่อยฮิตนะเกมนี้
ไม่มีเพื่อน
จริงๆไม่มีเพื่อนเลย
น่าสงสาร
<laughs> เล่น Free Fire ก็ไม่มีเพื่อนเล่น ROV ก็ไม่มีเพื่อน
ไม่จริงไม่จริง
เอาที่นั่งนี่ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ไม่ใช่
ไป add อยู่เราไป
เอา
add เพื่อนอยู่เพื่อนไม่รับ
<laughs> ไม่ในเกมมันมีเพื่อนนิดเดียวเราไม่ค่อยรับใครหรอกเราเล่นคนเดียวโซโล่ก็เล่นกับทุกคนอยู่บางทีก็เล่น
งอนนะ
ปีละครั้ง
เฮ้ยแต่ว่าใน Free Fire
ปีละครั้ง
ผมเบ้งเก่งมากเลยนะ
ไม่ถึง
เก่งในเชิงทฤษฎี
อ๋อก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยลงมือไงเป็นคนสั่ง
แล้วคิดว่าเกม Free Fire นี่เป็นยังไงบ้างคะ ดีหรือดีในส่วนไหนหรือว่าไม่ดีในส่วนไหนบ้าง
ไม่ดีค่ะรู้สึกว่าตายบ่อยมากไม่เล่นแล้ว
แล้วของเปียล่ะดีตรงไหน
ขณะนี้มีเกมอยู่ไหมคะ
<laughs> ก็ ลบๆทิ้งๆลบๆทิ้งๆอย่างเงี้ย
ลบๆทิ้งๆมันก็อันเดียวกันนะ
เพราะว่ามีคนไซโคให้โหลดมาเล่นนะคะ
ลบไป
อุ๊ย ร้อนตัว
แต่จริงมันก็สนุก
ใครอ่ะ
ไม่รู้
นะมันก็สนุกมันก็สนุกชอบเล่นโหมดสนุก
แล้วเปียคิดว่าไงดีหรือไม่ดี
เออ ดีนะชอบแบบรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วผ่อนคลายแบบไม่เครียดอะ
เออเหรอ ในสำหรับเราเราเล่นเครียดกว่าเดิมอีก
ไม่เครียดเลย
มันก็แบบไม่ได้แบบ
เครียด
ไม่เครียดแล้วจะ
ร้ายอย่างเดียว
จริงเหรอจริงเหรอ
แทบจะโยนมือถือทิ้งอยู่แล้ว
จริงจริง
เออ
จริง
แล้วผมไม่คิดว่าไงดีหรือไม่ดีดีส่วนไหนไม่ดีในส่วนไหนอ่ะ
เราคิดว่าดีในส่วนที่แบบว่ามีเพื่อนเล่นผ่อนคลายแต่ก็มีเครียดบ้างแต่ก็ผ่อนคลายเล่นกับเพื่อนๆเล่นกับคนอื่นคนที่เราไม่รู้จักได้พูดคุยข้อเสียก็คือ เรื่องชุดเรื่องชุด
ทำไมอ่ะ
เติมเติมบ่อยมากแล้วก็ราคาชุดค่อนข้างแพงรู้สึกเหมือนสุ่มชุดบางทีนะลดเกลือมาคว่ำหน้าบ้านเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่บางทีคว่ำที่สองสามคันแต่ก็ไม่ค่อยเติมเยอะ
อืม
เขาเอาใจผู้เล่นเก่าหรือเปล่าเอ้ยผู้เล่นใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่เอาใจผู้เล่นใหม่มากๆผู้เล่นเก่านี่ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะเล่นตั้งแต่ยุคแรกๆเล่นตั้งแต่เปิดเกมเกมนี้เปิดตัวมาเกือบ3
อืม
ปีแล้ว
ใช่
ก็
เนาะเนาะเนาะ
รู้สึกแค้นเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ย
เออแกอะไรเนี่ย
คือแบบ คือเรียนได้เยอะมากอะ
ของฟรี ขายฟรีอยู่ยากนะเกมนี้ถ้าอยากจะได้แต่งตัวสวยๆอ่ะ
ใช่
อืม
เรื่องแต่งตัวไม่ค่อยมีผลกับการเล่นหรอกแต่มันจะมี skill ปืน skill ตัวละครแต่ก่อนยุคแรกๆนี้ไม่มีผลเลยนะเพราะว่าแต่ละคนไม่มีอะไรเลยเดินเดินถือปืนกันเลยเดินถือปืนกันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
ใช่ใช่แต่ก่อนไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยซ้ำเนาะ
ใช่มันเริ่มมามีสัตว์เลี้ยงตัวแรกก็คือมิ้วน้อยเป็นแมว
แมวตอนนี้ก็ใช้มิวน้อยอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีตังค์เติม เออ ทุกคนเติมนี่
ก็เติม
ชอบสัตว์อันไหนกันบ้างอ่ะแล้วชอบ
ชอบเหรอ
เรามีตัวเดียว
สัตว์คู่หูอะเหรอ
เออ
คู่หู
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่อู้หูอู้หู
อ๋อ
คู่หู
คู่หูลำไยอะไรที่
พิงกวินพิงกวินชอบพิงกวินมัน
น้องน่ารักมากเลยนะน้องชอบสั่นตัว
ใช่แล้วมันก็จะแบบผลิต ice wall ด้วยนะคะทุกคนแบบที่ใช้
น้องสั่นตัวทำไมน้องไม่สั่นตัว
อ่ะเราพูดเกมนี้กันเยอะแล้วนะคะเรา
ท่าประจำ
ไปเกมอื่นกันบ้างเกมนี้ก็น่าจะรู้นะว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง
น่าจะมีคนเล่นเยอะอยู่ทุกคนน่าจะรู้
คนเล่นเยอะอยู่แล้วค่ะทุกคนเขาเป็นคนเกมนี้เป็นเกมที่สร้างรายได้ที่สูงสุดของปี 2020 เลยเนาะ
อืมติดอันดับหนึ่งเลย
ใช่งั้นมาเกมต่อไปนะคะทุกคนก็คือเป็นเกม อะไรดีจูนเป็นเกมพูดไปแล้วทีนี้ก็มีแต่ Free Fire
มีนะจ๊ะ
อันนี้ก็พูดมาแล้วโอเคงั้นเราเป็นของน้ำนะเกมของน้ำก็จะมีเกมอันนี้ Puzzle Water คือจะเป็นเกมที่แบบเราจะต้องมาเรียงน้ำนะคะให้มันแบบ
เกม
มันอยู่ในหลอดแบบเนี้ย
เฮ้ย เราเคยเล่นมันสนุกมาก
เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ
มันฝึกความรู้อะความแบบ
ใช่
วิเคราะห์อะว่าอันไหนเต็มอันไหนไม่เต็มมันมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออควรจะไปฝั่งไหน
น่าจะไม่ต่างกับเกมนั้นเรื่องความหัวร้อน
แล้ว คุณผู้ชมที่ดูอยู่เล่นเกมอะไรบ้างคะ
เล่นเกมอะไร อยากรู้จังเลยว่าทุกคนเล่นเกมอะไรกันบ้าง
เกมเศรษฐีก็นับนะคะ
โอ้
มันก็เป็นเกมเนาะ
เล่นเหมือนกันนะเล่นเหมือนกัน
เกมเศรษฐี
เพื่อนๆเล่นเกมอะไรกันบ้างคะที่ดูอยู่ อืม ตึก ใจร้าย ระหว่างรอเราก็จะพูดในเรื่องของเกม อันอื่น
บอร์ดเกมอ่ะ
บอร์ดเกมคือยังไงอ่ะไม่รู้
อ๋อ
ให้เพื่อนอธิบายสิ
เออ
บอร์ดเกมก็คือเกมที่ไม่ใช่เกมในมือถือไม่ใช่เกมออนไลน์แต่เป็นการเรียกเพื่อนๆทุกคนมานั่งรวมกันและนั่งเล่นล้อมวงกันในเวลาว่างนั่งล้อมวงกันแล้วก็เล่นบอร์ดเกมมีหลายเกม
เช่น
คืออะไร
มาเก็บ
หมากเก็บนี่มันเป็นของไทยมันน่าจะอยู่ในช่วงแรกๆก็เรียกบอร์ดเกมก็ได้นะ
มาเก็บคืออะไรอ่ะ
โอ้โหไม่รู้จักหมากเก็บเหรอ
ไม่เคยเล่นหรอ
โอ้ลำไยโตได้ยังไง
เฮ้ยอธิบายดิเพื่อนไม่เข้าใจ
เอออธิบายหน่อยไม่เข้าใจจริงนะนี่
มันจะเป็นพลาสติกต่อกันอ่ะเป็นพลาสติกเหมือนโซ่
เป็นรูปไงเป็นรูปเงี้ยหัวใจโซ่อะไรเงี้ยดาว
รู้จักไหมเออเป็นโซ่ใช่เอามาต่อกันแล้วก็โยนรับโยนรับอ่ะไม่เคยเล่นจริงเหรอว่ามันเป็นอะไรที่ลำไยมีอะไรให้เราแปลกใจทุกครั้งเลยตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วอ่ะ
ลูกครั้งก่อนไม่รู้จักอะไรนะ
ไม่รู้จักเออเราปะ
อืม
ไม่อ๋อลูกอมลำไยแพงมาก <laughs> ลูกอม
แล้วก็แมงมากโอ้โหประวัติศาสตร์นะคะ
ลูกอมลำไยแพงมากใช่ อืมลูกแพงตั้งขนาดไหนวะเนี่ย
ดีจ้า กี่นาทีแล้วอ่ะ10 นาทีกว่าแล้ว
แป๊บเดียวเอง
อืมมีใคร โอเคในคอมเมนต์ไม่มีคนคอมเมนต์เลยเหรอคะว่าเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
เพื่อนไม่เล่นเกมเหรอ
เออเพื่อนอาจจะไม่เล่นเกม
เออหรือว่าเพื่อนเพื่อนไม่เล่นเกมเออเพื่อนไม่เล่นเกมหรือเปล่าแบบตั้งใจ
เพื่อนตั้งใจเรียน
ไม่จริงเพื่อนต้องเล่นเกม
เรียนอยู่เงี้ย เออ
เออแต่ว่าบอร์ดเกมที่รู้สึกว่าสนุกที่สุดเล่นช่วงนี้นะ
อืมเกมอะไรเหรอ
อูโน่นับไหม
โอโนนับใช่ใช่อยากจะชวนทุกคนมาเล่นโอโนด้วยกันก็ได้นะคะ
อุ้ย เลิกลักเลิกลักเลิกลักคุณโน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อูโน่อูโน่ไม่ผิดกฎหมายนะคะเพราะเราไม่ได้เล่นลงเงิน
เออมันไม่ผิดนะคะ
เราเล่นสนุกสนุกนะคะทุกคน
มันไม่ผิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนลงเงินหรอกมันเล่นคือเหมือนเล่นในครอบครัวเล่นกับหมู่เพื่อนอะไรแบบนี้ในต่างประเทศเขาฮิตกันมากแล้วก็ไม่ได้
กติกาก็แค่แบบให้ลงเลขที่เหมือนกันสีที่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เด็กดีครับเด็กดีตรงไหนแอบเล่นเกมทุกคืน โอเค คือจะมีอ๋อเล่น Free Fire ก็เล่น Free Fire ด้วยกันไหมไม่เล่นด้วยกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องเกมที่เราพูดไปก็จะมีเกมพวกบอร์ดเกม หมาป่าเอยไอ Free Fire เอยนะคะทุกคนสำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย